โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนจะเป็นโรงเรียนแนวชายขอบ พอแนวชายขอบปุ๊บ อ่ามันก็จะมีหลายชาติพันธุ์ทันทีอย่างอย่างโรงเรียนของผมเนี่ย จะมีชาติพันธุ์อยู่ทั้งหมด สี่ชาติพันธุ์ชาติพันธุ์หลักเลยเป็นชาติพันธุ์กะเหรี่ยงชาติพันธุ์ที่สองก็คือมอญพม่าเนี่ยสิบเปอร์เซ็นต์คือกะเหรี่ยงเนี่ยแปดสิบแล้วอีกสิบเปอร์เซ็นต์คือไทยเป็นไทยนะครับ แล้วก็เขาก็อยู่หลอมรวมกันเนี่ยในในบริบทแบบชีวิตชนบทเขาไม่ได้แบ่งว่าเขาเป็นกะเหรี่ยงเป็นอะไร แต่เขาอยู่ด้วยกันได้อยู่กันด้วยชีวิตชนบทมีความสนุกสนาน เล่นกันเหมือนก็เหมือนไม่มีอะไรไม่ไม่ได้แบ่งแยกที่เป็นชาติพันธุ์แต่มันต่างกันตรงที่คำพูด พอมาอยู่กับเรา เรารับเขาเข้ามา หนึ่งเลย นะอย่างน้อยเขาก็ได้มีการศึกษาแล้วก็จะมีคุณธรรมจริยธรรม ที่คือรักเรา นะแล้วพอเมื่อมาเป็นลูกศิษย์ของเรา ทุกคนเท่าเทียมกันเราต้องส่งเสริมเขาให้ได้ดีให้มีความรู้ให้เขาสามารถเอาความรู้เนี่ย ไปใช้ในทักษะชีวิตได้ เพราะเราเชื่อมั่นว่าการศึกษาเนี่ยจะทำให้ ความเป็นอยู่ชีวิตเขาดีขึ้น